สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ไทยจะพาไป ชมพิธีประกวดพระเครื่องนะครับผม วัดหนองปลาดุก ว่า เกจิรุ่นไหนจะได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ พิธีการกวดประกวดพระเครื่องนี้ เซียนพระต่างๆได้นำพระแต่ละวัดเกจิดังๆเข้ามาประกวดกัน งานในวัดหนองปลาดุกนะครับผมชมไปร่วมกันครับว่าใครจะได้รับรางวัลที่หนึ่ง แต่ละเกจิครับชมไปร่วมกันครับ ครับส่วนที่เห็นถ้วยทองนี้เป็นหลวงพ่อทองสุขนะครับ วัดหนองปลาดุกเราครับ ครับท่านผู้ชมพี่พี่เพื่อนๆทุกท่านครับวัดหนองปลาดุกตั้งอยู่ที่ตำบลหนองกบนะครับ อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับผมอย่าลืมไปเยี่ยมชมด้วยร่วมกันนะครับ ครับท่านผู้ชมทุกท่านพ่อแม่พี่น้องพี่พี่เพื่อนทุกท่าน ถ้าอยากทราบรายละเอียดหรือว่าต้องการเช่าวัตถุมงคลเพื่อติดไม้ติดมือ ฝากลูกเต้าเหล่าหลานหรือผู้ใกล้ชิดสนิท เข้าไปในวัดหนองปลาดุกได้เลยนะครับมีหลายรุ่นให้เรียกสรรหาครับ ด้วยนะครับผมเกจิหรือวัตถุมงคลนครปฐมด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุร่วมกันครับ ถัดมาก็เป็น รางวัลชนะเลิศของหลวงปู่หลิวนะครับขี่เต่าวัดไร่แตงทองครับ ส่วนเหรียญหลวงปู่ทองสุขนั้นเป็นแต่ละรุ่นก็ได้รับรางวัลชนะเลิศถ้วยทองเหมือนกันนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นครับ อนุโมทนาชมร่วมกันกับหลวงพี่ด้วยนะครับสาธุสาธุครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านครับ แวะไปผ่านมาอย่าลืมแวะเข้าไปชม วัดหนองปลาดุกนะครับผมมีวัตถุมงคลต้อนรับญาติสายบุญหรือว่าพ่อแม่พี่น้องเซียนพระ หรือว่าท่านที่ชอบ เพื่อเอาไว้ติดตัว หรือติดหน้ารถ จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ปลอดภัยทั้งไปและกลับหลวงปู่ทองสุขบอกว่า อยู่ที่ความเชื่อและความซื่อสัตย์ และศรัทธาด้วยนะครับผม อย่าลืมเข้าไปชมนะครับผม ร่วมอนุโมทนา สาธุร่วมกันครับ เหรียญต่างๆอยู่ภายในวัด หนองปลาดุกเรา ฝ่ายคณะกรรมการหรือเจ้าหน้าที่ บอกว่ายินดีต้อนรับ เสมอเสมอครับราคา สอบถามกันได้ หรือเข้าไปในวัดเพื่อเยี่ยมชม วัตถุมงคลของวัดเรานะครับสาธุสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับเหรียญที่เห็นนี้เป็นเหรียญป้องอ้อยนะครับ อาจารย์บอกว่าเหรียญป้องอ้อยนะครับ เหรียญป้องอ้อยนี้ ผลิตขึ้นสร้างขึ้นไม่กี่เหรียญนะครับ ตามที่เคย พระอาจารย์บอกไว้ประมาณ ไม่ประมาณพันกว่าเหรียญครับ เข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับชอบเหรียญไหน สั่งจองได้นะครับผม ครับท่านผู้ชม พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆว่าคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไร ไทยจะได้นำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอสำหรับคลิปนี้ล่ำลาไปแล้วครับสวัสดีครับ